นักข่าวพลเมืองวันนี้คุณนพพร ทาทานจะพาไปติดตามการฝึกอบรมการทำกระเป๋าผ้าด้นมือของกลุ่มผู้ปกครองบุคคลออทิสติกที่พะเยานะคะ นอกจากจะเอาเศษผ้าที่เหลือใช้มาทำแล้วเนี่ยยังแสดงอัตลักษณ์ท้องถิ่นด้วยนะคะ ติดตามในนักข่าวพลเมืองค่ะ
กระเป๋าผ้ารูปปลาสีสันสดใสที่เห็นอยู่นี้ เป็นผลงานจากการอบรมของชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดพะเยา ที่วันนี้ได้เข้ามาร่วมกลุ่มการเรียนรู้การเย็บปักกระเป๋าผ้า เนื่องจากกลุ่มผู้ปกครองของกลุ่มเด็กออทิสติก จะต้องมีเวลาในการดูแลบุตรหลานเป็นพิเศษทำให้ออกไปประกอบอาชีพนอกบ้านจึงเป็นเรื่องที่ลำบาก ประกอบกับช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้ผู้ปกครองประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ ส่งผลต่อรายได้ที่ไม่เพียงพอ การจัดอบรมในครั้งนี้ จึงเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยให้ผู้ปกครองหารายได้เพิ่มมากขึ้น
กระเป๋าผ้าด้นมือ มันสามารถนำไป ทำที่บ้านได้ แล้วก็สามารถดูแล ลูกหลานของเราได้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นงานที่มีเวลาว่างเราก็ทำถ้าเราไม่ว่างเราก็สามารถ เก็บไว้ก่อนได้ แต่ว่าเป็นงานที่ทำด้วยมือไม่มีวัสดุอุปกรณ์อะไรมากค่ะ มีเข็มเล่มเดียว แล้วก็มีผ้ามีกรรไกรเราก็สามารถทำเป็นอาชีพได้ แล้วก็เป็นของที่ใช้เป็นของฝากของที่ระลึกให้กับงานทั่วไปงานขึ้นบ้านใหม่แต่งงานหรือว่าเป็นของฝากของใช้ ซึ่งมันทำให้ เพิ่มมูลค่าจากเศษผ้าค่ะ เราสามารถเอาเศษผ้าทั่วไปมาทำเป็นกระเป๋านี้ได้นะคะ โดยไม่ต้องไปซื้อ ผ้าใหม่ก็ได้ค่ะ
ซึ่งการอบรมในครั้งนี้เนี่ยพี่คิดว่าถ้าสมมติว่าใครได้มาอบรมและทำเป็นมันจะทำให้เรามีอาชีพขึ้นมาคือเย็บกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าตัวที่เรา มาเรียนกันตรงนี้ มันใช้ได้ใช้งานได้จริงค่ะนำ ไปจำหน่ายขายในของชมรมได้แล้วเพราะว่าชมรมเราก็จะมีเด็กเอาไปขายหรือว่าอะไรไปขายมันจะได้มีรายได้เข้ากับชมรมค่ะ ส่วนในการอบรมครั้งนี้ก็คิดว่าเป็นการอบรมที่โอเคค่ะดีค่ะ
ปัจจุบันคนอยู่ในภาวะออทิสติกในจังหวัดพะเยามีราว 147 คน กระจายตัวอยู่ในหลายอำเภอ กิจกรรมเพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพสำหรับผู้ปกครองบุคคลออทิสติก นอกจากจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดูแลแล้ว ยังช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ปกครอง เพื่อนำไปดูแลและพัฒนาบุคคลออทิสติกอย่างมีคุณภาพ นพพร ทาทานนักข่าวพลเมืองจังหวัดพะเยา รายงาน